สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องไรติ๊ดเพลินพุงก็มีเมนูง่ายๆของคนกินจืดมาฝากนะคะ ก็คือต้มจืดมะระนะคะ ส่วนประกอบของเราก็มีดังนี้นะคะ ก็คือมะระหนึ่งลูกนะคะ เลือกเอาผิวใสๆเต่งๆเลยนะคะ มันจะได้ไม่ขมนะคะ ถ้าลูกลูกเขียวๆอย่างเงี้ย มันจะขม เอาแบบใสๆเต่งๆนะคะ มันจะไม่ขม ล้างให้สะอาด แล้วก็ควักไส้ออก แล้วก็หั่น เศษหนึ่งส่วนสี่ของ ความกว้างของชิ้นมันนะคะ เราหั่นเป็นแว่นๆก่อนนะคะ กลมๆแล้วเราค่อยมาผ่าเศษ แล้วก็ล้างให้สะอาด ขูดเอาข้างในมันออกนะคะ แล้วก็มีผักดองค่ะ ผักดองใช้ผักดองสองกระปุกของกระป๋องใหญ่นะคะ ของตานกพิราบค่ะ แล้วก็มี กุ้งแห้งค่ะ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็เห็ดหอมสดหรือเห็ดหอมแห้งก็ได้ค่ะ แช่น้ำแล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็ซี่โครงหมูค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วย อันนี้จะประมาณปริมาณเท่ากันเลยนะคะ มะระกับผักกาดดองในปริมาณถ้วยเท่ากัน แล้วก็หมู ก็ไล่เลี่ยกันนะคะ ส่วนเครื่องปรุงเรานะคะ ก็มีคนอร์ แล้วก็มีเกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็แต่งสีสันแต่งรสชาติด้วยกุ้งแห้ง แล้วก็เห็ดหอมนะคะ เดี๋ยวเรานำไปต้มจืดกันนะคะ อร่อยมากขอบอกเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบกินมะระที่ไม่ขมเราใช้ผักดอง ตัดรสขมมันได้ค่ะ มันจะออกหวานๆ อ่า มาจากตัดรสขมของเรา แล้วก็เลือกผิวใสๆเต่งๆอะค่ะ มันจะได้ไม่ขมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานำไปนำไปต้มจืดกันนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ หม้อใบพอประมาณนะคะ น้ำเศษหนึ่งส่วนสามของหม้อนะคะ แล้วก็อันดับแรกนะคะ เกลือแล้วก็คนอร์ค่ะ เกลือคนอร์ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ กุ้งแห้งค่ะ ที่เราล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ซี่โครงหมู อย่าลืมนะคะ ทำกับข้าว เอ่อ เราต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วเราค่อยเอาวัตถุดิบพวกนี้ลงไปค่ะ มันจะได้ไม่คาวค่ะ เราเคี่ยวกระดูกหมูให้ มันเปื่อยก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมา ใส่ เห็ดหอมแล้วมะระและผักดองค่ะ เดี๋ยวเราเคี่ยวนี้ไปให้มันสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขอเวลาเคี่ยวอยู่ประมาณ สิบห้านาทีก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน สิบห้านาทีผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า โอ้โห น้ำเหือดลงไปเยอะนะคะ ก็จะพอดีเราใส่นั้นลงไปก็จะคลุกคลิก ดูหมูนะคะ โอเค มันก็ อ่า ที่เนื้อที่มันนั่นก็จะหดไปเยอะแล้วค่ะ โอเค ถ้ามันหดอย่างเงี้ยก็คือว่าใช้ได้นะคะ แล้วทีนี้เราก็มาใส่ เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอม แล้วก็ ผักกาดดองค่ะ ล้างให้สะอาดด้วยนะคะ แล้วก็ มะระ ทีนี้ คนโอ้โหกำลังคลิกพอดีนะคะเดี๋ยวเราต้มอีกสักห้านาทีให้ มาอีกสักห้านาทีนะคะให้มะระมันสุก มะระมันสุกเร็วอยู่ผักกาดดองมันก็อันนั้นอยู่ละ โอเคเดี๋ยวต้มอีก ห้านาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อืมถ้ามันสุกแล้วเราจะใช้ขึ้นช่ายสดนะคะโรยเวลาเรากินก็ได้หรือผักชีก็ได้นะคะแต่พอดีเนี้ยเราจะกินเอาไว้กินแบบข้ามวันได้เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะใครจะชอบใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะผักชีหรือว่าขึ้นช่ายอะค่ะเดี๋ยวเราปิดหม้อไว้ก่อนเดี๋ยวอีกห้านาทีเรามาดูกันนะคะ ห้านาทีผ่านไปละมาดูกันว้าวกำลังน่าอร่อยเลยค่ะ อันนี้มันเป็นเห็ดหอมสดนะคะเราก็ใส่พร้อมผักได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นเห็ดหอมแห้งอะเรานำมาแช่น้ำไว้สักชั่วโมงนะคะแล้วเราก็มาต้มพร้อมกระดูกได้เลยอะค่ะแต่นี้มันเห็ดหอมหอมสดเห็ดหอมสดนะคะเราก็มาต้มพร้อมอันนี้ได้เลย เดี๋ยวว้าวเดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะโหน่าอร่อยมากเลย ดูสิคะกุ้งหมูเห็ดหอมมะระดองลองทำดูนะคะไม่หวงสูตรอร่อยมากอย่าบอกใครเชียว ขอเวลาชิมแป๊บนึงนะคะมันร้อนต้องเป่าก่อน อืมกำลังพอดีเลยค่ะ ไม่ขมนะคะเค็มๆหวานๆหน่อยๆโอเค นี่ค่ะมะระเราก็ได้ละ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยพร้อมทานกันนะคะโอเค ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเป็นไงคะน่าทานไหมคะอันนี้สำหรับคนที่ชอบกินจืดนะคะถ้าคนที่ชอบกินเผ็ดเองก็คงแบบไม่ชอบแน่ๆเลยแต่นี่มันเป็นอาหารแบบเด็กทานก็ได้ผู้ใหญ่ทานก็ได้นะคะหรือผู้สูงวัยก็ได้นะคะเป็นอาหารสุขภาพอย่างหนึ่งอะค่ะต้มจืดมะระ ค่ะซี่โครงกระดูกหมูนะคะ น่าอร่อยมากนะคะไม่หวงสูตรนะคะเพื่อนๆลองทำกันได้เลยนะคะฝากช่องน้องใหม่ไรติ๊ดเพลินพุงด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์อะไรมาได้เลยค่ะยินดีต้อนรับ ทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ผ่านๆมานะคะที่เข้ามาดูมาเยี่ยมมาชมกันในช่องน้องใหม่ช่องไรติ๊ดเพลินพุงตัวนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ